ครับเมื่อเช้านี้เกิดเหตุสลดใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถปรับอากาศสายห้า สองสี่วิ่งบางเขนสนามหลวงครับไปทับแม่เฒ่าที่มาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดสี่เสาเทเวศเสียชีวิตคาที่ครับ และหลังจากนั้นโชเฟอร์รถคันนี้นะครับก็ถูกรุมประชาทัณฑ์นะครับเพราะว่ากลัวจะหนีนะครับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามรองอ๊อดสารคามออนทัวร์ได้ครับ อยากให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงหน่อยรถเมล์ทับคนตายนะ
ค่ะแกล้ม
เหตุการณ์
ช่วงล้มล้อหน้าทับตูดก่อนล้อแรกทับตูดเพราะถุงขาดและแกก็ร้องประกบมือร้องให้ช่วย
เออ เออ
ร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยประกบมือ
ครับ
มือประกบสองข้างแล้วเราก็วิ่งออกไปนอกถนนให้รถเมล์เขารู้ว่าเขาทับคนแล้วล้อแรก
เออเออ
เขาก็ยังไม่หยุดเขาก็ขับไหลไปเรื่อยทับล้อสองที่หัว
อ๋อ ทับที่หัว
หัวนี่ล้อสองทับหัว
อ๋อ
ล้อแรกทับตูดล้อสองทับหัว
เหรอแต่ตอนแรกยังไม่ตายนะ
ก็เละไปเลย ไม่ตายล้อแรกยังไม่ตายแกยัง
อ๋อแล้วแล้วคนคนขับรถเมล์เขาเขาป้าป้าวิ่งไปบอกเขาเขาไม่จอดเหรอ
เขาไม่จอดเพราะว่า เขาจะเห็นหรือไม่เห็นไม่รู้แต่เราวิ่งออกไปกลางถนนให้เขาเห็นตัวเราว่าเราตบมือร้องให้คนช่วยว่าให้เขาหยุดรถ
อ๋อ เหรอ เหรอ
เขาก็ขับล้อสองเขาก็ขับไหลเรื่อยไปเลย ไปถึงร้านมงคลชัยก็ยังไม่หยุดแล้วก็ให้วินมอเตอร์ไซค์เทเวศเนี่ยขับรถตามไปว่าเขาทับคนแล้วก็ไปลากเขาลงมา
อ๋อ อ๋อ เหรอ
ก็ที่เขาทับนี่เราอยากจะรู้ว่าเขาติดยาหรือเปล่าเพราะว่าเขานิ่งอ่ะเขาขับไม่เร็วนะที่เขาทับเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
เขาค่อยๆไหลไปเรื่อยเขาขับไม่เร็ว
เหรอ โอเค
เขานิ่งเขาแข็งอ่ะ
ครับครับครับ
เราก็อยากว่าเออเวลาขับรถน่ะช่วงทางม้าลายทางอื่นมันไม่จำเป็นทางม้าลายนี่จำเป็นบางคนมักง่ายก็มี ไม่ข้ามทางม้าลายแต่ช่วงถึงทางม้าลายเนี่ยอยากให้กระเป๋าอ่ะขนาบข้างดูว่าคนข้ามทางม้าลายไหม
เออ อืม
ต้องการแบบนี้ทั้งสายยี่สิบสามด้วยช่วยบอกหน่อย
ครับ ครับนี่นี่ฮะ ล้อหน้า ทับร่างทับร่างผู้เสียชีวิตก่อนนะครับ แล้วก็มีแม่ค้าที่ตลาดนะครับพยายามวิ่งมาบอกว่า ขับทับคนทับคนว่างั้น แต่โชเฟอร์ก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า เพราะเหตุใดไม่ทราบนะครับแล้วก็ล้อหลังนะครับก็มาทับหัว ก็เรียกว่าเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
คนเรามีกรรมเหมือนคำพุทธภาษิต ว่าเกิดมาใช้หนี้ชีวิตลิขิตไปตามบาปกรรมสร้างมา
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสิว่าไป ทับคนตายยังไงขับมายังไง
ก็รถติดไฟแดงครับ
ครับ
รถติดไฟแดงไม่รู้ว่าเขาข้ามมาตอนไหน
เลอ
รถติดไฟแดงอยู่ตรงเนินสะพานอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
พอได้ไฟเขียวก็ ออกตามกันไปไม่รู้ว่า
ออกออกไป ออกไปแล้วก็รู้ไหมว่าตอนนั้นคือรถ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 ไปทับคน
ตอนนั้นยังไม่รู้ก็นึกว่าเป็นคอสะพาน
อืมแล้วตอนนั้นมีคนเขาวิ่งมาบอกไหมว่าเออหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยคือคือไม่ให้แบบไม่ให้ไม่ให้เขาเยื่อนรถอะไรหรือหรือยังไงอ่ะแบบ
เขาบอก ยังยังไม่รู้ครับเพราะตรงนั้นพอเขาข้ามไปก็เป็นไฟแดงพอมีคนไปบอกผมก็
ไม่รู้เลย อืม
หาที่จอดเลนซ้ายหาที่จอด
อ๋อหาที่จอด อ๋อพอ พอคนบอกว่าทับคนก็เลยหาที่จอด
ครับ หาที่จอด
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นทางกระเป๋ารถเมล์ก็ไม่ได้รู้เลยว่า
มีผู้โดยสารบนรถก็ยังไม่รู้เขาบอกว่าทับตอนไหน
เลยพอจอดปุ๊บนี่มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ
ก็ผมจะลงไปดู
เออ
ก็โดน <laughs> ลุมโดนลุมประชาทัณฑ์เนี่ยครับ
โดนอะไร เขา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 บอกไหมว่าทำไมเขาถึงมาต่อย
เอ้าผมเขาคิดว่านึกว่าผมจะหนี
อืมเราบอกไหมว่าเฮ้ยผมไม่ได้หนีนะ
ผมไม่ได้หนีผมก็จะลงไปดู
อ๋อ
ถ้าให้ผมพูดออกจากใจผมก็ ชีวิตอย่างว่าผมหมูหมากาไก่ก็มีไม่อยากจะทับหรอกครับ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสุดวิสัยที่ที่เราขับเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับเหตุการณ์ รถเมล์หรือรถปรับอากาศประจำทาง ขับชนผู้คนสัญจรไปมามีให้เห็นบ่อยครั้งนะครับ รองอ๊อดเองก็ได้แต่หวังว่า คนขับรถเมล์ หรือ ประชาชนที่เดินอยู่ท้องถนน ควรที่จะ ระมัดระวังกันนะครับ มิฉะนั้นแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดอีกแล้วครับ ขอบคุณคุณขวัญชัยจบแก้วจบแก้วจบแก้ว ขอบคุณคุณขวัญชัย สุดโตถ่ายภาพครับรองอ๊อดสารคามต้องลาไปก่อนไว้กลับมาเจอกันใหม่ เมื่อคราวเจอกันครับมื้อนี้สำบายดีครับ
เกิดมาเป็นคนบ้างมีบ้างจนเป็นธรรมดา เหมือนเป็นสัญญา โลกเรานี้นาเปรียบโรงละคร